ไปเลย ฮะไปเลยไปช่วยอะไร
ที่นอนหรือที่นอน มาทำเป็น ออกจำแล้วซื้อที่นอนไม่ต้องดึงพลาสติก
ที่พายมาคือยังไม่ได้ดึงมาติด
ยัง
ไม่ไหวแล้วไง
เอ
เอ้ย
้ย
ไป
ขาอ่อนหมดเลยไปมาไม่
ไอเรือที่ช่วยเราไม่มาแล้วมั้ง ไม่ทันแล้วไม่ถึงแล้ว ลองสายไฟนะครับ
แล้วต่อตรงนี้ไปเหรอหรือไง
เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย
เดี๋ยวไปเลย เราต้องก้ม เยอะๆเอ้ยต้องเข้าตรงนี้แล้วล่ะ
เอาเลยเข้าตรงนี้ครับตรงนี้เลย ไป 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 ไป
เอาไม้ยันสายไฟไว้นิดนึงค่ะ
ได้เลยครับได้เลยฮะ
โอเค
ก็มาขวางหลังนี่เอง
โอ้ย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 
เอา ที่บอกว่าไม่ช่วยพาย
โอเค เออเรือเอ็น
เอาไม่แทง
มันลึกมันลึกมันลึกตรงนี้ลึกแทงถึงไหม
ตรงนี้มันเป็นนวนครเลคไซด์แล้วนี่ มันเป็นเลค
แต่พี่จวบตรงเสื้อแดงอะไรไปตรงนั้นต้นตรงกลางอ่ะ เขารู้ได้เลยต้นดอกไม้สีขาวอ่ะ น่ะรู้ได้เลยเข้าไปเนี่ย ไม้ไม่ถึงไงมันลึก ถึงไหมถึงไหม แต่ตรงนั้นไม่ถึงแน่นอนตรงนั้นลึกแน่นอน
แม่
เรื่องฝั่งนี้ดิฝั่งนี้มันแรงแล้ว รู้ว่าโก้ด่าก็รู้ก่อน ได้เดี๋ยวเวลาจะรู้จะบอก
รถจมน้ำอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลย
โอ้โหดูดูดู
อะไรคะนั่นน่ะ
รถ
รถเหรอ
รถจมน้ำ
ถ่ายเลยจ้าเมื่อยแล้ว
นี่พามาหาเขา
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เขามาแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว น้ำกระเด็น พี่แต๊กเล่นสงกรานต์ใส่อะ
โอ้โทษที
นะ
โทษทีโทษทีฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไหนเราจะไปขึ้นตรงไหน
ไม่รู้ใครจะจ้างให้เรา
กองทัพเรือ
มันติดสูงไง เออ